พลพรรคนักปรุง plus
ขนมจีบของเรานะครับนอกจากตัวกุ้งแล้วพลจะใส่มันหมูแข็งนิดนึงเพื่อช่วยให้เขามีความฉ่ำความเด้งนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีต้นหอมมีหอมใหญ่มีถั่วแระนะครับซึ่งถั่วแระเนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะเขาออกมานะครับแกะฝักเขาออกมาข้างในก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับเราจะใช้เป็นเม็ดๆนะครับใช้เอาไว้สำหรับแต่งหน้านะครับ เห็ดหอมอันนี้ผมแช่น้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดก้านออกซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีส่วนของต้นหอมต้นหอมนี่เราจะใช้แต่ส่วนเฉพาะสีขาวซอยเป็นเล็กๆแล้วก็ซอยหอมใหญ่เข้ากับแป้งข้าวโพดเตรียมไว้ก่อนเลยครับ สำหรับตัวไส้ของเราเน้นกุ้งซึ่งตรงนี้พลจะแบ่งออกมาสักประมาณเศษ1/3นะครับส่วนที่เหลือนี่ใส่ในเครื่องบดสับครับพร้อมด้วยมันหมูแข็งแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับมีเหล้าจีนน้ำมันงาเล็กน้อยน้ำตาลทรายนิดหน่อยปกติพลจะพูดถึงโชยุนะครับซึ่งโชยุก็จะเป็นเครื่องปรุงรสที่เรียกว่าครบทุกรสไม่ว่าเปรี้ยวหวานเค็มขมรวมถึงอูมามินะครับนั่นคือคิโคแมนโชยุนั่นเองแต่วันนี้ตัวที่พลใช้นะครับจะพิเศษขึ้นไปอีกเขามีผสมรสชาติของดาชินะครับซึ่งคือน้ำสต๊อกสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวดาชิเนี่ยปกติก็จะคือปลาแห้งนะครับคาซึโอบุชิและก็สาหร่ายคมบุนะครับทุกอย่างรสชาติรวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปั่นให้เข้ากันครับ กุ้งอีกส่วนหนึ่งที่ผมแยกไว้นะครับ เราตบๆเขาหน่อยนะครับแล้วก็สับหยาบๆครับ นำส่วนประกอบใส่ในชามผสมเลยครับตามด้วยเห็ดหอมต้นหอมซอยนะครับส่วนสีขาวหอมใหญ่ และส่วนประกอบที่เราเพิ่งบดสับครับผสมให้เข้ากันดีครับ พลเตรียมลังถึงไว้นะครับเรามี2ช้อยนะครับ1เราใช้ผ้าขาวบางฉีดน้ำลงไปด้วยนะครับแป้งจะได้ไม่ติดหรือเราทาน้ำมันบนลังถึงของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาห่อแป้งเกี๊ยวกันแล้วพลใช้สกู๊ปไอติมเพื่อให้กะ ปริมาณได้ง่ายนะครับเราปาดนะครับตัวไส้มาด้านข้างเล็กน้อยเพื่อให้เวลาเรารวบแล้วแป้งเขาติดกันดีครับเราใช้มือของเรารวบแป้งนะครับ แล้วก็เติมไส้ได้นะครับเติมให้เต็มๆแต่งหน้าด้วยอิดามะเมะครับ จัดรูปทรงของเขาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็วางลงในลังถึงครับ สูตรนี้เราได้ประมาณ 12-15 ชิ้นด้วยกันนะครับ สำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับพลก็จะให้มีอะไรเปรี้ยวๆนิดหนึ่งอาหารญี่ปุ่นเขาจะชอบใช้น้ำส้มสายชูที่ทำจากข้าวนะครับตัดรสกับโชยุครับโรยหน้าด้วย น้ำมันพริกครับผม ขนมจีบของเราน่าทานไหมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของขนมจีบนะครับคำโตๆในสไตล์ญี่ปุ่นขนมจีบกุ้งครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ